ริฮันน่านักร้องสาววัย สามสิบสี่ ปี ปรากฏตัวบนเวทีด้วยชุดจัมป์สูทและเสื้อคลุมยาวสีแดงค่ะ โดยสังเกตเห็นว่าตรงหน้าท้องภายใต้ชุดรัดรูปมันเงาคล้ายหญิงตั้งครรภ์บนเวทีที่ลอยอยู่เหนือพื้นสนามค่ะ พร้อมกับการแสดงเพลงจำนวน สิบสอง เพลงด้วยกันนะคะ ที่เริ่มต้นด้วยเพลง Bitch Better Have My Money We Found Love Work และจบด้วยเพลงฮิตที่แฟนๆ รู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ Umbrella และ Diamonds โดยตัวแทนของริฮันน่าค่ะยืนยันหลังจากการแสดงช่วงพักครึ่งของการแข่งขันซูเปอร์โบว์ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองค่ะ หลังจากการแสดงที่สุดยอดของเธอในการชิงแชมป์บันลือโลกอย่างซูเปอร์โบว์ที่สนามสเตทฟาร์มในรัฐแอริโซนาของสหรัฐอเมริกา ระหว่างทีมแคนซัสซิตี้ชีฟกับฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์ทั้งนี้ค่ะ ในการสัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักร้องสาวถูกถามว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรระหว่างการแสดงของเธอในครั้งนี้หรือไม่ริฮันน่าตอบเพียงแค่ว่าฉันกำลังคิดว่าจะพาบางคนไปด้วย ฉันไม่แน่ใจเราจะได้รู้กัน